สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเดิมนะจ๊ะกับช่องของเราเตตยาเปิดดวงนะอ่ะใครจะเช็คดวงส่วนตัวคุณ add ไลน์ ไอ ดี ตรงนี้มานะ T R A I Y A สามหกเก้า ในการตรวจเช็คดวงส่วนตัวดูดวงส่วนตัวนะคะอ่ะวันนี้มาดูกันซิว่า เจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้านคุณกำลังนำพาความโชคดีใด มาสู่ตัวคุณและครอบครัวคุณนะคะ เจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้านคุณกำลังนำความโชคดีใด มาสู่ตัวคุณและครอบครัวคุณนะคะ เช่นเดิมเป็นแรนดอม พลังงานโดยรวม ดวงโดยรวมนะจ๊ะ อาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อ guideline ดูเพื่อเป็นความบันเทิง ดูเพื่อความเพลิดเพลินนะคะ ดูเพื่อรับพลังงานแห่งความโชคดีนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะ จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังพลังงานดีๆ คลิปดีๆของช่องเรา ใครถูกใจสามารถกดปุ่ม Super Thanks เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกคน ขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาประจำตัวของทุกคนนะคะ ขอแรงครูบารมีครูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่นี้แผ่แรงครูบารมีครูน้ำมาถึงอ่าสัญชาตญาณเซนส์สัมผัสความรู้สึกของผู้อ่านไพ่แล้วก็มาถึงพลังงานของพี่ไพ่ทั้ง เจ็ดสิบแปด ใบนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟัง ถ้าคุณเชื่อให้คุณตั้งใจรับชมรับฟังคลิปนี้ให้จบ แต่ถ้าคุณไม่เชื่อให้คุณปิดคลิปหรือเลื่อนผ่านคลิปนี้ได้เลยในทันทีนะคะอ่ะ มาดูกันหน่อยว่าเจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านคุณกำลังนำพาความโชคดีใดมาสู่ตัวคุณและครอบครัวของคุณ ขอก่อนสิบใบแรกนะแม่นะขอก่อนสิบใบแรก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พลังงาน หนาเจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้านคุณกำลังนำพาความโชคดีใดมาสู่ตัวคุณและครอบครัวคุณ ใบที่หนึ่งขอให้เป็นพลังงานของคุณเป็นตัวแทนของคุณเป็น energy ของคุณนะคะโอ้พลังงานใบที่หนึ่งเปิดมาเป็นไพ่เจ็ดถ้วยเลยนะ หลายคนขอพร หลายคนอธิษฐานนะหลายคนฝัน นะ เออนะ หลายคนเนี่ยได้ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรเจ้าที่เจ้าทาง หรือหลายคนเนี่ย มีความฝันอะไรหลายๆอย่างแตกต่างกันไปหรือหลายๆคนที่พบคลิปนี้นะอธิษฐานเอออธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านคุณนะหรือที่บ้านของคุณมีทั้งเจ้าที่เจ้าทางมีทั้ง เจ้าพ่อเจ้าแม่มีทั้งเทพเทวาองค์พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะเลยหลายอย่างเลยนะที่บ้านคุณนะเจ็ดถ้วยมีมากมายมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเจ้าที่เจ้าทางอะไรอย่างเงี้ยหลายสิ่งหลายอย่างนะหลายจุดเลยเออนะหลายๆองค์เลยประมาณนี้อ่ะมาดูกันหน่อยมาดูกันหน่อยคุณต้องการอะไรอยู่คุณอยากได้อะไรอยู่ไพ่เจ็ดถ้วยคือไพ่แห่งตัวเลือกเห็นไหมมาดูกันหน่อยว่าเจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้านคุณนี่กำลังนำพาความโชคดีใดมาสู่ตัวคุณและครอบครัวของคุณโอ้โห The Empress The Empress ไหนมีพลังงานของพระแม่นะได้หมดเลย The Empress สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะเป็นพระแม่พระแม่กวนอิมพระแม่อุมาพระแม่กาลีพระแม่ทุลคาพระแม่ ลักษมีพระแม่คงคาพระแม่ธรณีได้หมดนะพระแม่สุรสวตีอะไรก็ที่เป็นพระแม่หรือเจ้าแม่อะไรต่างๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะโอ้ไพ่ The Empress คือความพรั่งพร้อมความอุดมสมบูรณ์นะความพรั่งพร้อมอุดมสมบูรณ์การช่วยเหลือการ support การเกื้อหนุนตำแหน่งหน้าที่การงานความมั่นคงผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูเจ้านายรักนี่พลังงานดีนะพลังงานแห่งความมั่นคงพลังงานแห่งยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่พลังงานของฐานอำนาจบารมีโอ้ไพ่ The Empress นี่คนที่พบคลิปเนี้ยครบคนที่พบคลิปนี้ครบมีทั้งชื่อเสียง นะมีทั้งฐานอำนาจบารมีมีทั้งความสุขความสมบูรณ์แบบมีครบครันนะเป็นพลังงานของคนที่มีความเป็นแม่สูงนะพลังงานของคนที่เขาเรียกว่าเป็นมหาราณีพลังงานของสตรีผู้สูงส่งพลังงานของคนที่มีฐานบารมีแห่งความเป็นแม่สูงความเป็นแม่คือเป็นผู้ให้มีความรักความเมตตามีความปกป้องคุ้มครองดูแลบุตรบริวารลูกน้องในองค์กรได้ดี โอ้ยพลังงานดีมากอะไพ่ The Empress คนสมบูรณ์คนสมบูรณ์แบบคน perfect The Empress คุณค่าที่คุณคู่ควรคุณค่าแห่งความอุดมสมบูรณ์โอ้ยไพ่มหาราณีให้โชคนะโอ้พลังงานนะเจ้าที่เจ้าทางเป็นผู้หญิงเด่นด้วยนะโอ้นะเด่นผู้หญิงมาและหนึ่งนะพลังงานนะเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านคุณกำลังนำพาความโชคดีใดมาสู่ตัวคุณและครอบครัวคุณโอ้ตามมาด้วยสิบเหรียญ ความมั่งคั่งความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์คนที่พบคลิปนี้ คุณจะเจริญไปด้วยโภคทรัพย์ คุณจะเจริญไปด้วยโชคลาภคุณจะเจริญไปด้วยเอ่อเขาเรียกว่าการเงินที่ดี ความมั่งคั่งความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์สิบเหรียญคือไพ่ที่รวยที่สุดในสำรับนะจ๊ะฉันจะบอกให้คือความมั่งคั่งครอบครัวเห็นไหมสิบเหรียญคือครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยช่วยเหลือเกื้อหนุน support ชูชุบอุปถัมภ์อุ้ยพลังงานดีนะพลังงานดีมาก แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านคุณเนี่ยกำลังนำพาความโชคดีมาสู่ตัวคุณหรือคนในครอบครัวของคุณจริงๆนะสิบสิบเหรียญนี่คือครอบครัวทั้งบ้านทั้งเรือนเลยจะได้รับโชคลาภจะได้รับความสุขความอุดมสมบูรณ์กินดีอยู่ดีมั่งมีสีสุขมั่งคั่งร่ำรวยเจริญรุ่งเรือง เห็นไหม โอ้ยพลังงานโชคดีเนี่ยนะแล้วเทพเทวาเจ้าที่เจ้าทางบ้านคุณนี่เป็นที่ที่ดีนะโชคดีตลอดโชคดีตลอดมีเงินตลอดมั่งคั่งร่ำรวยตลอดนะโอ้พลังงานเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้านคุณกำลังนำพาความโชคดีใดมาสู่ตัวคุณและครอบครัวคุณอีกไพ่จัสติกความถูกต้องความยุติธรรมโอ้โห สิ่งดีเกิดขึ้นคุณงามความดี เห็นไหมคือไพ่จัสติกเนี่ยคือไพ่แห่งความยุติธรรมไพ่แห่งความถูกต้องไพ่แห่งความชัดเจน เห็นไหมไพ่แห่งความสมดุลไพ่แห่งความสมเหตุสมผลไพ่แห่งความแบบซื่อสัตย์ยุติธรรมถูกต้องชัดเจนสมบูรณ์สมสมเหตุสมผล เห็นไหมคือตรงนี้พูดอย่างอื่นไม่ได้เลย Justice เนี่ยชัยชนะความชัดเจนความอุดมสมบูรณ์ความยุติธรรมความถูกต้องกำลังจะเกิดขึ้นกับตัวคุณนะสิ่งดีกำลังจะเกิดขึ้นกับตัวคุณนะโอ้โหไพ่ดีขึ้นมาเลยนะอ่ามาอีกซิมาอีกซิว่าพลังงานเจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านคุณกำลังนำพาสิ่งใดมาให้คุณอีก Devil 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 คืออะไรนะพลังงานตรงนี้บ่งบอกถึงว่า คือคุณเนี่ย กำลังจะดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนากำลังจะดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการนะ เข้ามานะในดวงชะตาของคุณไพ่เตือนอะไรแม่อย่าอย่าผิดศีลผิดธรรมนะอย่าผิดศีลผิดธรรมอย่าออกนอกลู่นอกทางนะอย่าผิดศีลผิดธรรมอย่าออกนอกลู่นอกทางให้คงด้วยคุณงามความดีและความซื่อสัตย์ยุติธรรมและความถูกต้องเห็นไหมไพ่สติ๊กออกมาตรงนี้นะ Devil คือตัณหาราคะกิเลสนะหรือถ้าเป็นเรื่องสิ่งถ้าเป็นรักรักหน่อยก็จะพูดถึงเรื่องของมึนเมาหรือว่าเป็นเรื่องชู้สาวเป็นเรื่องผิดศีลผิดธรรมเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องอะไรอย่างนี้เป็นเรื่องปีศาจซาตานน่ะนะเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ ตรงนี้นะ บอกว่าเจ้าที่เจ้าทางนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านคุณบอกว่าไม่ชอบ ไม่ชอบ เออ ไม่ชอบ เออ นะ ทีนี้คุณจะต้องอยู่ในกรอบแห่งคุณงามและความดีอยู่ในกรอบแห่งความถูกต้องซื่อสัตย์ยุติธรรมชัดเจนนะ นะ แล้วคุณเนี่ยกำลังจะได้คืนความยุติธรรมมาด้วยนะ อะไรที่ก่อนหน้านี้คุณถูกเอารัดเอาเปรียบอะไรที่ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณไปแบบ ไปอยู่ในสภาวะคุณอาจจะเดินผิดทางหลงผิด เห็นผิดเป็นชอบ เห็นกงจักรเป็นดอกบัว เห็นอะไรอย่างนี้ก็ได้ก่อนหน้านี้นะ อันนี้ไม่ได้ว่านะ พูดถึงบางคนบาง energy นะอ่ะกลับดึงตัวเองกลับมา แล้วท่านจะช่วยดึงคุณกลับมาให้แบบเป็นแบบ ดีๆ เหมือนปกติอ่ะเออนะอ่ะทีนี้ไพ่ Devil พลังงานแห่งความดึงดูด พลังงานถ้ามองในเรื่องอ่ะทางด้านบวกก็คือท่านบอกว่าถ้าคุณอยู่ในเส้นทางแห่งความถูกต้อง คุณอยู่ในเส้นทางแห่งศีลธรรมคุณงามความดี คุณอยู่ในเส้นทางที่ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ท่านก็จะขจัดปัดเป่า สิ่งชั่วสิ่งร้ายขจัดปัดเป่าอ่าสิ่งอัปมงคลขจัดปัดเป่าคุณไสยมนต์ดำขจัดปัดเป่าอ่าอะไรต่างๆที่เป็นพลังงานลบๆที่พยายามเข้ามานะท่านช่วยขจัดปัดเป่าออกไปทำลายล้างหมดสิ้นนะเพราะฉะนั้นพลังงานตรงนี้เป็นพลังงานที่เคลียร์นะท่านช่วยเคลียร์ให้กับคุณนะนี่คือพลังงานเจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านคุณนะกำลังช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณนะแล้วนำพาความโชคดีมาสู่ตัวคุณและครอบครัวคุณจริงๆนะท่านเคลียร์พลังร้ายให้คุณท่านเคลียร์พลังงานลบให้คุณท่านเคลียร์สิ่งชั่วสิ่งร้ายให้คุณท่านเคลียร์ขจัดปัดเป่าอะไรที่เป็นแบบ อ่าเป็นเป็นสิ่งลบๆหลายๆอ่ะท่านเคลียร์ให้คุณหมดแล้วนะคะอ่าแล้วมาดูกันต่อเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเจ้าที่เจ้าทางบ้านคุณเนี่ยกำลังนำพาความโชคดีมาสู่ตัวคุณและครอบครัวคุณเนี่ยมีเรื่องอะไรอีกโอ้ไพ่ห้าดาบเห็นไหม ไพ่ห้าดาบนั่นหมายถึงว่า อ่าคนที่ไม่ดีจะออกไปคนที่แบบคิดร้ายจะออกไปหรือปัญหาอุปสรรคหรืออะไรก็ช่างนะที่เป็นสิ่งไม่ดีที่มารบกวนคุณนะมารบกวนคนในครอบครัวคุณเป็นเคราะห์หนักเคราะห์ร้ายเคราะห์กรรมต่างๆหรือว่าปัญหาอุปสรรคอ่าหรือว่าคนคิดร้ายคิดไม่ดีต่างๆเนี่ยนะจะต้องออกไปนะเพราะท่านจะเคลียร์ออกให้กับคุณนะเออในสิ่งตรงนี้นะแล้วดูพลังงานต่อไปเนี่ยเห็นไหมความสุขความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์จะบังเกิดขึ้น นะบางบ้านมีการบูชาพญานาคด้วยนะบางบ้านมีการบูชาพระแม่ธรณีด้วยเออคือพูดไปแล้วเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้ชายก็มีนะที่บ้านคุณเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายก็มีแล้วยังมีพลังงานของถ้าถ้ามองเป็นเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ให้มองเห็นเป็นท่านพญายมยมทูตยมราชยมบาลเทวทูตนายทวารต่างๆก็มีคุ้มครองในดวงชะตาคุณแล้วช่วยขจัดปัดเป่าเขาเรียกว่าปีศาจร้ายนะสิ่งร้ายสิ่งไม่ดีให้คุณด้วยนะคะตรงนี้มานะเป็นไพ่ The World นะคือไพ่แห่งจักรวาลคือไพ่แห่งโลกนะ The World นะ Universe ตรงนี้ ท่านคอยช่วยเหลือ support เกื้อหนุนนะความสุขความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งกำลังจะบังเกิดความโชคดีกำลังจะบังเกิดกับตัวคุณและคนในครอบครัวคุณจริงๆ เห็นไหมคือท่านแบบ support คุณเสมอช่วยเหลือคุณเสมอปกป้องคุ้มครองคุณเสมอเห็นไหม ไพ่ The World นะโอ้เจ้าที่เจ้าทางดีมากนะเจ้าที่เจ้าทางดีมากเลยเห็นเด่นๆเป็นผู้หญิงแล้วนะเป็นผู้ชายแล้วนะแล้วก็เป็นเกี่ยวกับพวกสายพญายมแล้วนะแล้วก็มีแบบเป็นพระแม่ธรณีแล้วก็พญานาคราชแล้วนะมาตรงนี้นะแล้วดูหน่อยเจ้าที่เจ้าทางบ้านคุณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้านคุณกำลังนำพาความโชคดีใดมาสู่ตัวคุณและครอบครัวคุณอีกโอ้โหราชาถ้วยความสุขมาล้นความสุขมาเต็มนะคุณจะได้มีความสุขแบบเต็มรูปแบบนะการงานการเงินความโชคดีความรักความสุขสุขภาพอะไรต่างๆนะหรือสิ่งที่คุณขอสิ่งที่คุณปรารถนาคุณกำลังจะสมหวังแบบเต็มรูปแบบนะความรักก็จะดีด้วยนะคะตามมาด้วยราชาไม้เท้าโอ้โหพลังงานแบบมีมากอะขึ้นไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านคุณมีเยอะนะมีเจ้าที่มีเจ้าทาง แล้วก็มีเทพเทวามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่หลายองค์เลยนะเยอะเลยนะโอ้ยกำลังนำพาความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานธุรกิจกิจการสิ่งที่ทำอยู่สดชื่นสดใสนะก้าวหน้าก้าวไกลประสบความสำเร็จเห็นไหมสิ่งดีกำลังจะเกิดขึ้นไพ่หนึ่งไม้เท้ามานะต้องบอกเลยไพ่หนึ่งไม้เท้ามาตรงนี้คุณจะมีแบบมีความสำเร็จในเรื่องการงานหรือสิ่งที่คุณหยิบจับทำอยู่ตอนนี้คุณจะได้รับโอกาสนั้นจะได้รับสิ่งนั้นจะได้รับความสำเร็จนั้นจะได้รับความสมปรารถนาในสิ่งที่ปรารถนาในสิ่งสิ่งนั้นเห็นไหมพลังงานดีมากนะโอ้โหเจ้าที่เจ้าทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่บ้านคุณ บ้านใครมีเจ้าที่เจ้าทางสิ่งหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ถือดาบ หรือว่าบางบ้านมีแบบถือไม้เท้าก็ด้วยก็ได้ด้วยเนาะเออนะ บางบ้านก็มีสายของแบบ พญานาคราช เนาะเห็นไหม ขึ้นมานะคะโอ้ยพลังงานเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านคุณบางบ้านเนี่ยเจ้าที่เจ้าทางเป็นสายนักรบนะเนี่ยเป็นแบบสนามรบเออนะสายนักรบ พวกทหารพวกบรรพบุรุษอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออนะบางบ้านมีแบบนั้นนะ แล้วมาดูกันต่อสีว่าเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านคุณกำลังนำพาความโชคดีใดมาให้คุณและคนในครอบครัวคุณอีกโอ้แปดเหรียญเห็นไหมความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งใจความสำเร็จในสิ่งที่คุณกระทำนะการเงินเส้นทางการเงินที่ดีขึ้นนะธุรกิจกิจการการงานสิ่งดีที่ตั้งใจทำจะประสบความสำเร็จมีโอกาสได้เงินมีโอกาสหาเงินได้อะไรอย่างนี้ โอ้โหแปดเหรียญมานะ เจ้าที่เจ้าทางนะอำนวยอวยชัยเปิดทางให้สะดวกนะ เปิดทางให้สะดวกเจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้านคุณกำลังนำพาความโชคดีใดมาสู่ตัวคุณและครอบครัวคุณอีก โอ้โห เห็นไหม สายขยัน ใครที่ขยันนะ การลงมือทำการ take action นะธุรกิจกิจการสิ่งที่ทำอยู่มีโอกาสเติบโตมีโอกาสก้าวหน้านะช่วงนี้จะมีไฟมีความขยันเอ่อมีไอเดียที่ดีนะมี passion ที่ดีในการสรรสร้างงานด้วยนะมีพรสวรรค์ในการทำงานด้วยอ่ะตกลงมานะตกลงมาสองใบเลยลุ้นกันนะว่าท่านจะให้อะไรอีก The Moon แล้วท่านก็จะให้อะไรอีกโอ้ความฝัน ความฝันความปรารถนาการเงินนะอัศวินเหรียญ นี่คุณจะมีโชคนะ มีโชค ที่บ้านใครมีทรงมาบ้างเออนะที่บ้านใครมีบรมรูปทรงมาบ้างนะ โชคนะคุณจะได้โชคคุณจะได้เงินนะไพ่อัศวินเหรียญการลงทุนการกระทำในสิ่งต่างๆนะจะเป็นผลที่ดีนะสิ่งที่อธิษฐานร้องขอท่านรับรู้ท่านกำลังจะช่วยการเงินเด่นมากความโชคดีด้านการเงินเด่นมาก โอ้โหการเงินการงานคน support คนช่วยเหลือตำแหน่งหน้าที่เจ้านายเออเนาะโอ้กัลยาณมิตรคู่รักคนรักอู้คุณเป็นแบบ คุณเป็นลูกรักนะ คุณเป็นลูกรักบางคนเนี่ย บางคนเนี่ยเชื่อไหมเขาอยู่กับคุณมานานน่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเจ้าที่เจ้าทางบ้านคุณน่ะนะเหมือนคุณเคยเป็นลูกหลานเขาหรือเป็นคนที่เขารักอ่ะนะเป็นคนที่เขาเอ็นดูอ่ะเขาปกป้องเขาคุ้มครองเขาอยู่เคียงคู่คุณตลอดเลยนะเชื่อไหมแล้วเขาก็แบบ เขาจะส่งคนดีๆเข้ามาเคียงข้างคุณตลอดมาช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณตลอดอาจจะมาในรูปแบบแฟนมามาในรูปแบบคู่ partner หุ้นส่วนมาในรูปแบบคนช่วยเหลือคนอุปถัมภ์มาในรูปแบบของผู้คนที่ดีที่เข้ามาเห็นไหมไพ่สองถ้วยนะไพ่สองถ้วยคือไพ่แบบดีสิ่งดีนะสิ่งที่คุณทำให้ให้ท่านให้เจ้าที่เจ้าทางหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้านคุณท่านได้รับแล้วท่านกำลังจะส่งมอบสิ่งดีๆให้คุณเช่นกันสองถ้วยคือการแลกเปลี่ยนสิ่งดีให้กันและกันเป็นพลังงานที่ดีพลังงานบวกที่แลกเปลี่ยนกันเรื่องราวดีๆที่แลกเปลี่ยนกันนะน้ำจิตน้ำใจที่มีแลกเปลี่ยนกันอู้เจ้าที่เจ้าทางบ้านคุณดีนะช่วงเนี้ยนะเปิดเกี่ยวกับเรื่องโภคทรัพย์การเงิน เห็นไหมเปิดโภคทรัพย์พระธรณีเปิดเนี่ยพระธรณีเปิดโภคทรัพย์ทางด้านการเงินความสำเร็จในเรื่องการงานเนี่ยมันก็จะนำมาซึ่งการเงินที่ดีนะเงินฟุกๆก็มีนะสิบเหรียญนะอุ้ยไพ่การเงินดีเนี่ยใครดูคลิปนี้วันเนี้ยมีโอกาสได้หยิบจับรับโชคหยิบจับรับเงินด้วยนะโอเคนะแล้วมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำอยู่ด้วยมีโอกาสก้าวหน้า มีโอกาสก้าวหน้าด้วยนะคะ โอเคนะประมาณนี้นะคะอ่ะขอให้เจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านคุณอำนวยอวยพรให้โชคให้ชัยคนที่พบคลิปนี้ มีโชคมีลาภมีเงินมีทองธุรกิจกิจการการงานสิ่งต่างๆที่หยิบจับทำก็ให้เป็นเงินเป็นทองแล้วก็ประสบความสำเร็จ มีความราบรื่นปราศจากอุปสรรคและปัญหาทั้งปวงนะคะ โชคดีค่ะ สวัสดีจ้า